การสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะในปัจจุบันไม่ได้มีเพียงภาครัฐเท่านั้นที่มีโครงการสำรวจและพัฒนาศักยภาพทางด้านอวกาศ ในอดีตรัฐบาลของประเทศมหาอำนาจแข่งขันกันเพื่ออวดศักยภาพ แต่ในปัจจุบันมีภาคเอกชนหลายบริษัทที่สนใจเข้าร่วมโครงการสำรวจอวกาศ ทำให้มีโอกาสสูงที่หลายโครงการจะประสบความสำเร็จและทำได้จริงมากกว่าในอดีต เพราะบริษัทเหล่านี้แข่งขันกันอย่างจริงจังและหวังผลประโยชน์ทางการค้าเป็นหลัก ผลประโยชน์ตอบแทนก็คือกำไรที่เป็นจำนวนเม็ดเงินมหาศาล ขณะนี้ค่ายยักษ์ใหญ่สองค่ายกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร คือบริษัท Boeing และบริษัท SpaceX การพัฒนาก้าวล้ำไปไกลถึงขั้นที่ว่า NASA ได้แบบบ้านที่จะก่อสร้างบนดาวเคราะห์ดวงอื่น อย่างดวงจันทร์หรือดาวอังคาร และยังสามารถใช้เป็นแบบบ้านที่ใช้บนโลกของเราได้ด้วย ในกรณีที่สถานที่นั้นกันดารห่างไกล หรืออยู่ในเขตภัยพิบัติ ภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวย เช่นเดียวกับภูมิประเทศบนต่างดาว CEO Boeing ท้าชนอีลอน มัสก์ใครจะเป็นผู้ส่งมนุษย์ไปเหยียบดาวอังคารเป็นคนแรก หลังจากที่อีลอน มัสก์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะนำยานสองลำลงจอดบนดาวอังคารในปี 2022 และในปี 2024 จะมีการส่งยานขนส่งสิ่งของและมนุษย์กลุ่มแรกเดินทางไปยังดาวอังคารจำนวน 4 ลำ ประกอบด้วยยานขนส่งสิ่งของจำนวน 2 ลำ และยานสำหรับขนส่งคนอีก 2 ลำ พวกเขาจะขึ้นไปติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้กับภารกิจในอนาคตและสร้างฐานต่างๆ แต่ล่าสุดเดนนิส มุยเลนเบิร์ก CEO ของบริษัท Boeing ได้ประกาศว่า บริษัทของเขาต่างหาก ที่จะเป็นผู้ส่งมนุษย์คนแรกขึ้นไปเหยียบดาวอังคาร บริษัท Boeing กล่าวว่า พวกเขากำลังพัฒนาจรวดยุคถัดไปร่วมกับ NASA ภายใต้ชื่อโครงการ Space Launch System โดยจรวดรุ่นใหม่นี้มีความสูง 36 ชั้น ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกอบขั้นสุดท้าย ใกล้ๆกับเมืองนิวออร์ลีน และได้ทดลองยิงครั้งแรกในปี 2019 โดยการบินวนรอบดวงจันทร์ จรวดที่อีลอน มัสก์ใช้คือจรวด BFR ของ SpaceX เพราะ SpaceX เพิ่งจะเลิกโครงการ Red Dragon หรือการส่งยาน Dragon ไปยังดาวอังคารในปี 2018 ด้วยจรวด Falcon Heavy แต่อีลอน มัสก์ก็บอกว่าในปี 2022 นั้น ยาน BFR รุ่นแรก จะต้องลงไปแตะพื้นผิวของดาวอังคารอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ มุยเลนเบิร์ก CEO ของ Boeing เคยคุยทับอีลอน มัสก์ในประเด็นนี้มาแล้ว โดยระบุว่ามนุษย์คนแรกที่จะไปเหยียบดาวอังคารจะบินไปด้วยจรวดของ Boeing ซึ่งหลังจากที่อีลอน มัสก์ได้เห็นคำประกาศนี้ ก็ได้ตอบออกมาเพียงสั้นๆว่า Do it ซึ่งแปลว่า ก็ทำสิ นาซาเผยต้นแบบบ้านบนดาวอังคารที่จะใช้ในการตั้งอาณานิคมชุดแรกภายในปี 2030 ตั้งแต่ปี 2015 องค์การนาซาได้จัดการแข่งขันที่มีชื่อว่า NASA Continental Challenger เพื่อค้นหาแบบบ้านที่จะใช้ในการก่อตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร ซึ่งมีกติกาอยู่ 3 ข้อด้วยกัน คือ 1. วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างจะต้องสามารถพบได้บนดาวเคราะห์ 2. วัสดุเหล่านั้นสามารถนำกลับมารีไซเคิลใช้ซ้ำได้ และ 3. เทคโนโลยีในการสร้างจะต้องเป็นแบบ 3D Print หรือพิมพ์แบบ 3 มิติเท่านั้น จนกระทั่งล่าสุดปี 2019 นาซาก็ได้ผลงานที่ถูกใจและได้ผู้ชนะเลิศในที่สุด นั่นก็คือทีม All Space Factory ทีมเอเจนซี่ด้านสถาปัตยกรรมและดีไซน์จากนิวยอร์กที่ได้ส่งผลงานบ้านที่มีรูปร่างคล้ายกับรังไหม โดยตั้งผลงานชื่อว่า มาชา ผู้ออกแบบระบุว่ามันสามารถสร้างขึ้นได้จากการพิมพ์ โดยมีวัสดุคอนกรีตคอมโพสิตผสมกับหินบะซอลต์ที่สามารถย่อยสลายและรีไซเคิลได้ ซึ่งวัสดุที่นำมาสร้างนั้นก็สามารถหาได้บนดาวอังคารเช่นกัน สาเหตุที่บ้านหลังนี้ต้องถูกออกแบบมาให้มีทรงสูงเพรียว ก็เพราะเพื่อลดความจำเป็นในการใช้ยานโลเวอร์เคลื่อนที่หลายคัน จากการก่อสร้างที่จะเกิดขึ้น เพราะต้องอยู่บนภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคย การออกแบบให้สูงเพรียวเช่นนี้สามารถสร้างได้โดยใช้แขนกลที่ถูกติดตั้งไว้บนรถเพียงแขนเดียว สำหรับ All Space Factory ผู้ชนะเลิศในการออกแบบครั้งนี้ได้รับเงินรางวัลกว่า 500,000 ดอลลาร์ หรือราว 15 ล้านบาท พร้อมกับนาซาจะนำแบบของที่พักอาศัยดังกล่าวไปใช้ในภารกิจตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร ดวงจันทร์ และบนโลก ต้นแบบดังกล่าวถูกนำไปทดสอบโดยมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียแล้ว สามารถใช้ได้จริง ทดสอบการรั่วไหล ความคงทนของวัสดุที่ใช้ การผสมวัสดุและความแข็งแรง เมื่อต้องประสบกับภัยรุนแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน ซึ่งตามกำหนดของนาซาคาดว่า จะสามารถส่งมนุษย์ชุดแรก ไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร ได้ภายในปี 2030 การชี้ขาดรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ แต่ละทีมต้องผ่านการประกวดมหาโหดขั้นสุดท้ายที่กินเวลานานถึง 30 ชั่วโมงติดต่อกัน เพราะแต่ละทีมต้องสร้างบ้านจริงๆ จากแบบบ้านที่ย่อส่วน ให้เหลือเพียง 1 ใน 3 ของแบบบ้านจริง และแต่ละทีมยังต้องใช้เทคโนโลยีแขนกลเพื่อก่อสร้างเท่านั้น โดยที่มีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เพื่อแสดงให้เห็นว่าแบบบ้านของตนนั้นสามารถสร้างได้โดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมีการควบคุม ในกรณีที่ถูกนำไปก่อสร้างบนดาวเคราะห์ดวงอื่น หากแบบบ้านนี้ถูกสร้างขึ้นและใช้บนโลก จะเรียกมันว่าเทอร่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนระดมทุน เป็นแบบบ้านที่สร้างได้ง่ายมาก เพราะใช้แขนกลเพียงแขนเดียว จากนั้นก็ใส่วัสดุเข้าไปในเครื่องและกดสั่งพิมพ์ รอไม่เกิน 3 วัน ก็มีบ้านให้ได้อยู่อาศัยกันแล้ว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ